วันละ 1 นาทีกับบล็อกเชน 101 Crypto-asset New Economy Movement New Economy Movement หรือที่ถูกเรียกว่า NEM ถูกสร้างเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2015 เป็น cryptocurrency ชนิดแรกที่ถูกสร้างด้วยกระบวนการ Test Driven Development แล้วอะไรคือ Test Driven Development มันคือการสร้าง Test ขึ้นมาทั้งหมดก่อนที่จะเขียนโค้ด ตัวอย่างเช่น ระหว่างที่บ้านกำลังถูกสร้าง คนงานจะวางเหล็กเส้นตามแนวของการวางอิฐเพื่อให้มั่นใจว่ากำแพงนั้นตั้งตรง ถ้าอิฐเรียงไม่ตรง ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ Test Driven Development คือการใช้ประโยชน์จาก Test Case มาเขียนโค้ด NEM นั้นใช้ POL เป็นระบบฉันทามติ ซึ่งรางวัลจากระบบนั้นจะกระจายออกไป โดยอิงจากปริมาณการทำธุรกรรม รวมถึงระดับในการทำกิจกรรมต่างๆ และอื่นๆ มันใช้เวลา 60 วินาทีในการสร้างบล็อก ซึ่งค่อนข้างเร็วมาก มากกว่า Bitcoin และ Litecoin โดยมีจำนวนจำกัดอยู่ที่ 9 ล้าน ซึ่งถูกสร้างออกมาทั้งหมดหลังจากระดมทุน จะไม่มีรางวัลจากบล็อกสำหรับแต่ละบล็อกที่ถูกสร้าง ทำให้มันมีแค่ค่าธรรมเนียมเป็นรางวัลเท่านั้น ซึ่งทำให้มันดูน่าสนใจน้อยลงกับผู้ที่มาทีหลัง